ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ วันนี้อาจารย์เบยิปซีคลายใจมาในหัวข้อไพ่พรหมญาณอยากบอกอะไรกับคุณนะคะ อาจารย์เบยิปซีคลายใจจะเลือกไพ่ออกมาสามใบค่ะ โอ้โห ดวงชะตาของท่านผู้ชมเนี่ยดวงดีไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะคะ ได้องค์ขงเบ้งค่ะ องค์ขงเบ้งเนี่ยมาสื่อสารเลยนะว่าดวงชะตาของท่านผู้ชมเนี่ยท่านเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดไหวพริบดีเป็นเลิศมีความสุขุมพิรภาพนะคะสามารถบริหารจัดการดำเนินการเรื่องราวต่างๆได้อย่างเป็นระบบเป็นระเบียบสามารถดึงศักยภาพดึงความรู้ดึงความสามารถนะคะมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลนะคะ เรื่องเรื่องราวดีๆเรื่องราวเลิศๆเหล่านี้สามารถมาผลักดันส่งเสริมสนับสนุนให้ตัวท่านผู้ชมเองเนี่ยมีความสำเร็จมีชื่อเสียงเรื่องลือระบือไกลเนี่ยไปทั่วโลกเลยนะคะท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะในมือของมังกรเนี่ยเขามีลูกแก้วอยู่ บ่งบอกว่าตัวท่านเองมีชื่อเสียงเรื่องลือระบือไกลอย่างแน่นอนเลยทีเดียว และตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รักมีโค้ชมีครูรุมีครูบาอาจารย์นะคะคุณพ่อคุณแม่คอยผลักดันคอยส่งเสริมคอยสนับสนุนตัวท่านผู้ชมอยู่ค่ะ หากท่านผู้ชมเนี่ยมีความปรารถนาต้องการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องราวต่างๆนะคะ อย่างเช่นการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในเรื่องของโหราศาสตร์ในเรื่องของการพยากรณ์ในเรื่องของภาษาต่างประเทศ เป็นต้นนะคะสามารถเลยในช่วงนี้ นะนำตัวเองเข้าไปคลุกคลีกับโค้ชครูครูบาอาจารย์นะคะเพื่อศึกษาค้นคว้าหาความรู้ต่อยอดพัฒนาเพิ่มเติมทักษะกิมมิคความรู้ความสามารถให้กับตัวท่านผู้ชมค่ะ โอ้โห ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาล ความเจริญที่สวนกระแสคนอื่นกำลังถาโถมใส่ตัวท่านผู้ชมแล้วนะคะ หยิบจับสิ่งใดนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีความโชติช่วงชัชวาลได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนได้รับความเชื่อมั่นได้รับความเชื่อถือจากบุคคลต่างๆทั่วทุกวงการและทั่วทุกองค์กร ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านที่ได้เลื่อนผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ค่ะ